เนาะ
ได้ออกไปตลาดมื้อนี้นะไปเสี่ยงของกินส้มอยู่บ่ได้
เข้ามาทักทายสบายดีกันตอนเช้าเด้อเนาะมื้อนี้ ขอเนาะมาอัดคลิปกลางแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเข้ามารับโชครับทรัพย์กันเด้อเนาะกับ
เออ <laughs>
นิเคอิหุ้น VIP เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่
ยังหนาวเลยตอนเช้า
ยี่สิบสาม ธันวาคม หกหก เนาะพี่น้องเนาะอากาศหนาวแล้วกันเนาะฟ้าลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอให้เป็น
<laughs> กินเบียร์บ่ใส่น้ำ กินเบียร์ก็สิบ่เปลืองน้ำก้อนแหละเนาะ
เสาร์ที่ดีแล้วก็เป็นเสาร์ที่พี่น้องเข้ามาแล้วเนาะได้รับโชคลาภกันตั้งแต่
กินเบียร์ร้อนก็ได้ <laughs> กินเบียร์ร้อนมันจึงอุ่น
เช้าๆเนาะกับนิเคอิหุ้น VIP เด้อสิเป็นหุ้น
ส่วนก่อนเนาะส่วนมาหดมาใจเรียก
VIP เนาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
เอาเรื่องอะไรเด้อปีใหม่ <laughs>
เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
มาเลี้ยงเด้อปีใหม่นะ
ท่านใดที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่เนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ
ตัวนั้นจะไป เออแม่ว่านสิไปเบิ่งงัว
ออกมา ออกมาอัดคลิปเนาะกลาง
เออ
มาตากแดดเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งงัวเลยที่เทียนล่ะเด้
เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะรับโชครับทรัพย์นำกันเด้อเนาะ
เทียนแม่วานไปเบิ่งงัว เจ้าเบิ่งงัวหลายมื้อแล้วบ่ได้ไป
แล้วก็ฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะ
โอ้ยนั่นเลยสิได้เมื่อบ้านน้ำป่าเนาะ
โอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็
เอาโอกาสไปเลย
รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปหาทางร้านให้กดเข้ามาตรงใต้คลิปที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ
ฮะ เบิ่งก่อนแม่ สิทัน
ตรงคอมเมนต์เด้อ
ฉันบ่ได้ไปนามื้ออื่น
แล้วก็ทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะว่า
จะเอาก้าเด้
อยากจะจับจองในแนวทางใดก็คือ
จะเอาก้าดิ
สอบถามกันได้เลยเนาะคือทางร้านจะมีให้บริการทุกๆแนวทางบ่ว่าสิเป็นหุ้น V หุ้น VIP หุ้นพิเศษเนาะ
เออ
แล้วก็ฮานอยเนาะฮานอยเฉพาะกิจกาชาด สามัคคีเนาะพี่น้องเนาะคือมีครบจบในบ้านหลังเดียวเด้อเข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะพี่น้อง
เออ เออ
เมื่อคืนนี่หวยลาวเนาะหวานใจ หวานใจเท่ากับว่าให้กลับด้านเนาะเมื่อคืนนี้หวยลาวหวานใจให้ห้าสามแต่บอกว่า ให้หลักสี่เนาะหลักร้อยคือหลักสี่แต่ไปออกสี่ทางท้ายเนาะ สามทางหน้า
เออ
ห้าห้าตรงกลาง ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเข้ามา ก็มี เข้ามีรุดเป็นปกติเนาะแนวทาง แต่ว่ามื้อนี้ขอ ให้ได้รับโชคลาภกันกับช่วงของหุ้น VIP ตั้งแต่เช้าๆเนาะ มาเบิ่งหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่ง รูดห้าเด้อหุ้น VIP มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าก็มี
หาไป กินข้าวอ่ะ
ห้าหนึ่ง
ยังอยู่ในห้อง
ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเนาะ ห้าหนึ่ง
เออลมมาแถวว่า
ห้าสอง ห้าสาม
ลมลมแห้งบ่อยู่
ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าเนาะพี่เนาะ เพราะว่าท่านจะจิ้มจะเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้คัดได้เจาะได้เนาะให้วิ่งเนาะพี่เนาะ สามารถ วิ่งได้
เออที่ไปอ่านว่าพวกผ่านเด้อหรือไม่นายาน้อม
ทุกๆหุ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า
นายาน้อมหนังๆพวกลุง
มักในแนวทางของหุ้น VIP เนาะก็เข้าไปจับจองกันได้เนาะกับบ้าน
เออเออ
มั่งมีหกหกหกเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจหวานใจนำแน่เนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะเวลา เนาะแล้วก็ กดติดตามไว้
เออลมแห้งขนาดเลย
เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะเข้ามาแล้วบ่มีคำว่า
ลมจนว่า ปิ้วว่าคน ลม
ผิดหวังเนาะพี่เนาะเฮงๆปังๆกันทุกๆมื้อบ่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นทั้งฮานอยเนาะเมื่อวานนี้ก็ปังๆมื้อนี้ก็ขอให้
เพราะว่า
ปังกว่าเมื่อวานอีกเนาะพี่เนาะ มื้อนี้หวานใจก็ให้วิ่งรูดห้าเด้อหุ้นเนาะก็ตามที่
เออ
อ่านให้เนาะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปถึงรอบบ่ายเนาะพี่เนาะ
ช่วง
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะขออวยพรให้ทุกทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
มาจนจักโมงมึงกินสองโมง
เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะจงโชคดีมีชัยกับหุ้น VIP มื้อนี้เนาะขอให้ทุกทุกท่านได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าๆเนาะรอบแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะขอให้ท่านจงโชคดี เบิ่งบรรยากาศนะให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะ <laughs> ฟ้าลมแห้งเนาะ บ่ฟ้าลม โอเค